ผมว่า
ผีมันเดินไปมันว่ายได้แล้วมั้ง
คุณเอาถอนไหม
งั้นก็อ่ะ
แต่ตรงนี้มันตรงนี้เผื่อมันในนู้เมื่อกี้ผมยังผ่านดูขึ้นมาได้เลย
ได้ไหมทีนี้ได้ยัง
อาจจะได้แล้วมั้ง
เออ โอเคมา
โอ้เดี๋ยวผมขุด
ปล่อยลุงกัน
ว้าว ไปจู๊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 
ลุงนี่เขาลุงจองมาหลายวันแล้วบอกว่าอยากเล่นสวนสนุกมานานแล้ว
ผมขอไปวิ่งกับมันด้วยได้ไหม
ได้นะเราไปอยากเล่นสนุกใช่ไหมอ่ะ
คุณอยู่ไหนอะคุณอ๋ออยู่ไหน
สวนสนุกไหม
ไป
เอาละหนึ่งสองสาม
คุณ จะหมดแล้ว ไหนลง
มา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 โอ้
โอ้ยมาดิไอ้แกไหนไอ้แกไม่มา
โอ้ลุงบอกว่าลุงเป็นไรลุงเป็นไร
ลุงเดี๋ยวผมไปลอย
ลุงไม่สนุกอ่ะลุงบอกกลัวน้ำอ่ะ
ลุงเป็นบ้ายาพารา
ลุง
ลุงมาอะ
เป็นไรของเขาอ่ะ
ไหนมาลุงมาจู จูจูมาลุงว่าใจแล้วผม
ว่าลุงหนักเกินไปลุงใหญ่เกินไป
ลุงดูหลอนหลังกับลุง ไปกูสไลเดอร์เลยลุงลุงมากเอ้ยโอ้ยโอ้ยลุงผมไปดูตาตอนไหนเนี่ยลุง โอ้ยลุงเอ้ยดูมากลุงไม่เล่นเลยผมเล่น
มาดิ แล้วลุงก็ว่ายน้ำนะคิดอะไรเนี่ย
ลุง ผมมาถึงก่อนลุงอีกมาลุงเดี๋ยวผมไม่ต้องให้
ดูดิเขาลุงไม่ยอมยืนอ่ะลุงว่ายน้ำ
ลุ
เฮ้ยคิดอะไรอยู่เนี่ย
งคุ้นเหรอลุงคุ้นเหรอมา คุณผมว่า อะไรเหรอ
โอ้ยลุงโอ้ยตาย
โอ้ยลุงเด็กตาอู้
ลุงตามไหมลุงตามไหม
ลุงไม่ตาม
ลุงไม่ตาม
ลุงไม่ตามเดี๋ยวผมจะไหลตาม
เดี๋ยวเปิดเอง
ลุงแล้วลุงไม่ตามเดี๋ยวผมจะเอาแตงโมลากลุงนะ อ๋อคุณลุงมาไม่ถึงลุงมาไม่ได้
ลุงมาไม่ได้เอออุตส่าห์ทำตั้งนาน
ลุง ให้ลุงวิ่งจบไม่ดีกว่า
ลุงบอกว่าเอ้ยลุงแก่แล้ว
ไหน อุ้ยลุงก็มาได้ดิ
นี่ว่ายเร็วว่ายเลยไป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 
ลุงก็มา ลุงนี่ก็ติด ลุงไม่
ลุงจมน้ำ
ลุงไอ้ลุงก็
เอาผู้ช่วยเอาน้ำออกเอาน้ำออกเอาน้ำออกเร็วเอาน้ำออก
เดี๋ยวผมก็ติดบากอยู่
เอานี่เร็วเร็วเอาไปเอาไปโอเคน้ำออกแล้ว
เฮ้ยลุง
ไปเร็วไปเร็วไปเร็ว
ตัวใหญ่เลย
ไปเร็ว ไปเร็วไปเร็ว
มาทางนี้อาจจะไหลได้อยู่
ไปเร็ว
ว่าขึ้นบนแล้วแม่งไม่เอาว่าลุงอยู่บนลุงอยู่บน
อ้าว
คุณ
ที่ไหนอ่ะ
ลุงอยู่ข้างบนบ้านนี่แหละลุง
อุ้ยลุงอยู่ลุงกำลังเล่นอยู่ลุงบอกลุง
ไปรอลุงก่อนไปเอาลุงก่อนไปเอาลุงก่อน ลุงมาลุงมาเด้อ
คนหนุ่มเด้อ
ลุงเอาลุงเล่นน้ำเด้อลุงชัก
คนหนุ่มเลย
ลุงดูลุงนั่งขี้อยู่เอาน้ำไปลาดดิ ลุงไหลไปดิลุง
ลุงกลัวน้ำ
อุ้ยคุณรู้แล้วคุณขุดน้ำเอาเดี๋ยวผมจะพักลุงเอง
เฮ้ยอยากลงไปเล่นอ่ะอยากลงไปเล่นลุงอ่ะเดี๋ยวคุณเอาน้ำออกนะ
มา ออกไม่ได้ ตรงไหนวะคุณวางไหน
เฮ้ยเดี๋ยวผม เอาละหนึ่งสองสาม
คุณลุงไป แล้วลุงไปแล้ว
go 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 go
คุณลุงตาย
เอ้า
ตายเหรอ
ลุงมาไหม
ลุงไม่มาแต่ว่าลุงนั่งขี้อยู่เนี่ย
น้ำออกน้ำออกน้ำออกอยากเจอ เอาน้ำวางบนในน้ำอ่ะ
ลุงไปก่อนนะบ๊ายบายลุงไปหาคุณแล้ว
เห็นแล้วตกใจเห็นแล้วตกใจ
ไม่ได้ผมกั้นไว้ก่อน
แล้วของวางนี่ช่วยด้วยลุง
คุณลุงตามหลังคุณ
อ่ะ เอ้ย
ลุงไม่มาแล้ว ลุงแก โอเคเดี๋ยวไปอุดทางไว้ก่อน
โอ้
ลุงเดี๋ยวลุงนะเนี่ย
ลุงเกือบแล้วลุงเกือบแล้ว
นี่อันนี้คุณอยากคุณนะเผื่อแบบเราเจอตัวอื่นแล้วลากอีก
เออ
นี่
ลุง
ลุงเนี่ยนะดูพี่นะ
เอาไว้กันหลังนะครับอยู่นี่เป็นนานๆแล้วกันนะ เราจะรักกันด้วยกันใช่ไหม
ลุงบอกบอเลย
ลุงอยู่นี่ไปนานนะนานๆเลยนานๆเลย
คุณ เหนื่อยใจบ้านไม่เสร็จเลย
หนุกไหมคนหนุกเลยคนได้ไล่หนุก
นุก
หนุกมากเลย
มากคนเหนื่อยด้วย
เหนื่อยเลย ว่าลุงน่าจะอยู่ในนั้นนานแต่นานจะ
น่าจะนานอยู่น่าจะอยู่ไปตลอดชาติเลย
ใช่ลุงชอบมากแน่นอนอ่ะ เปียกๆทั้งวันน่ะ ออกเลยวันลดความอ้วนด้วย ว่ายน้ำทั้งวันน่ะ
ใช่แล้ว
ลุงสั่นมากลุงน่าจะหนาวนะฮะรอให้ทอดเข้าไปนะเพื่อความสว่างเดี๋ยวเพอจะเป็นอาการหลอนนะครับ
ลุง เดี๋ยวปล่อยอันนี้ก็จบ
เดี๋ยวเขาอาจจะกลัวที่มือก็ได้เราควร
บ้านนี่มัน
ดูแลเขาอย่างดีครับ
ไว้
ลีกับตุ๊กตานั่นอีกอ่ะ หวังว่าจะสนุกกับการเล่นน้ำนะ
คุณมาดูบ้านดิมาดูบ้านดิมาดูบ้าน บ้านใหญ่มาก
บ้านอะไรอ่ะ
บอน
บอโน
ทางเข้า ทางเข้า
ว้าวอันนี้สร้างแบบแนวไหนวะเนี่ยห้องนี้
เนี่ยห้องนอน
ห้องนอนมีแล้วไม่ใช่เหรอ
ห้องนอนคนบ้าเลยนอนอยู่หน้าบ้าน
วันนี้ห้องโอ้ยังสวยยังสวย
ใช่ไหม
เฮ้ยมันวางน้ำในใบไม้น้ำไม่นี่
ฮะ
วางน้ำในใบน้ำได้นี่
ใบไม้ใบไม้
วางน้ำในใบ เออใบไม้ใบไม้
ใบไม้ใบน้ำใบน้ำที่หนึ่งอันนั้นเลยไอ้มุกแมงมอดแมงมอด
เอาเป็นว่าใบน้ำเลยกันนะ เฮ้ยเฮ้ยอะไรอ่ะจะบูลลี่อ่ะ
คุณผมอยากได้ตัวใหม่ เอ๊ะ เฮ้ยผมอยากได้ตัวนั้นเลยอ่ะเฮ้ยคุณผมอยากได้ตัวนั้นเลยอ่ะ
ตัวอะไรอ่ะ
นั่นน่ะ
ตัวไหนนั่นน่ะ
ใช่
ไม่เอาได้ไหม
ไม่
เออมันติดอ่ะ
ติดอะไร
ติดนี่อ่ะเอาวางในนี้แล้วกันนะ
ช่าง
มันได้เย็นๆเอา
ทำไมอ่ะ
มันวางบนน้ำไม่ได้มันติดมันไหลลงมาเลยอ่ะมัน